สวัสดีตอนเช้านะคะ ไปหาอะไรทานกันเถอะนะ หิวแล้ว มาดูที่ตู้เย็นกันว่าตอนเช้าจะทานอะไรดี ก่อนอื่นก็ต้องมีนัตโตะนะคะ ก็ไข่สักสองฟอง ดีไหม แล้วก็เป็นมันละกันตอนเช้า อืม แล้วก็ไข่ เดี๋ยวเราจะทำไข่ อันนี้เอาไว้ทานกับกาแฟ ไว้ทานหลัง หลังจากที่เราทานอาหารเสร็จ นัตโตะ ไข่ ก็ผัก สลัด ห้าหมูไหม อันนี้แป้ง โปรตีน ใช่ไหม วิตามิน แล้วก็จุลินทรีย์ตัวดี แล้วก็ตามด้วย ของที่เราอยากทาน จบแล้วสำหรับมื้อเช้า ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะทำไข่กัน ทำไข่อะไรดีจ๊ะ นี่อุปกรณ์ นี่ ง่าย คือเรามีเตานะคะ มีเครื่องดูด มีทุกสิ่งอย่าง แต่มันยุ่งยาก สิ่งที่แม่โบชอบใช้ก็คืออันนี้เลย เดี๋ยวมันจะยาวไป เดี๋ยวเราจะทำไข่ ก็ใส่ไข่อะไรดี ทำกับอะไรดี มันจะต้องมีอ่าอันนี้อ่าอันนี้หนึ่งช้อนโต๊ะ ก็วาซาบิ แค่นี้แหละ จะประมาณนี้เนาะ อาหารเช้าของแม่โบ สวัสดีค่ะน้องไข่ เดี๋ยวขอทานก่อนนะ เพื่อสุขภาพที่แข็งแรง แล้วแข็งแรงไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ เราลากันไปด้วยกัน ทำไข่นี่แหละ บ๊ายบาย